นี่นะครับเป็นการกำจัดแบบถึงรากถึงโคนเน่าตายยันรากดูนี่ตายเลย ดูนี่นะครับ เห็นเขียวๆนู้นไหม อันนั้นคือไม่ได้ราดแป๊บเดียวเขียวเพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะแล้วดูนี่ผมราดผงกำจัดหญ้าสูตรเข้มข้นซองสีแดง แห้งเหลืองเลย แล้วหญ้าบางชนิดนะครับ แห้งเร็วด้วยดูนี่ <laughs> ดู นี่ฝนตกเกือบทุกวันแห้งเหลืองกรอบแบบนี้เลยอะ แล้วตัวนี้นะครับเป็นการกำจัดแบบถึงรากถึงโคนเน่าตายยันรากดูนี่ ตายเลย ใช้ครั้งหนึ่งนะหญ้าขึ้นช้ามาก แล้วใช้ง่ายไม่ยุ่งยากครับหนึ่งซองเขาจะมีผง2ตัวแบบนี้ ฉีกซองผสมน้ำ20 ลิตรแล้วราดที่ทั่วเลย ประมาณ 5-7 วันนะครับเริ่มแห้งแล้ว แล้วทิ้งไปเรื่อยๆนะครับจะเน่าตายยันรากเลยซองหนึ่งราคาไม่แพงเปรียบเทียบกับค่าตัดหญ้าในกรุงเทพเลยนะโอ้โหต่างกันเยอะเลย แล้วยิ่งวันนี้ทางร้านจัดโปร10ซองป้ายแดงลดโคตรเยอะใครอยากได้เอาไว้ใช้ที่บ้านนะครับรีบจิ้มตะกร้าเหลืองเลยนะก่อนโปรจะหมด โอ้โห เน่าตายแห้งตายหมดแล้วครับนี่ขนาดฝนตกทุกวันนะยังเห็นผลเลยบ้านใครที่มีที่รกร้างและหญ้าขึ้นรกแบบนี้ไม่อยากจ้างเขาตัดหรือไม่อยากตัดเองนะเอาตัวนี้ไปใช้เลย ผงกำจัดหญ้าสูตรเข้มข้นซองสีแดงตัวนี้ใช้ง่ายไม่ยุ่งยากครับ1ซองเขาจะมีผง2ตัวแบบนี้ให้เราฉีกซองผสมน้ำ20 ลิตรแล้วฉีดพ่นที่ทั่วเลย มีเครื่องพ่นใช้พ่นเลยครับหรือถ้าไม่มีฝักบัวก็ราดได้เหมือนกันแค่ประมาณ7วันเริ่มแห้งอย่างตรงเนี้ยผมราดมา2อาทิตย์กว่าแล้วนะครับแห้งเน่าเห็นไหมและเป็นการกำจัดแบบถึงรากถึงโคนเลยเน่าตายยันรากใช้แล้วหญ้าขึ้นช้ามากๆเลยนะใครที่ไม่อยากเสียเวลาตัดบอกเลยใช้ตัวเนี้ยเห็นผลโคตรดีเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยยิ่งวันนี้มีเซ็ต10ซองนะลดอย่างเยอะเลยไม่ต้องเสียเวลาไปตัดเองให้วุ่นวายแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยยากก็ยากจ้างเขาก็แพงกดตะกร้าเหลืองเอาซองแดงไปใช้เลยครับ
นี่นะคะ1ซองก็จะมีอยู่2ช่องแบบนี้เทรวมกันไปเลยจากนั้นก็คนให้เนื้อสารเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ ถ้าใช้กับบัวรดน้ำแบบนี้นะคะ1ซองเขาใช้ได้ 3-4 ครั้ง แต่ให้ใช้สาร2ช่องพร้อมกันนะห้ามแบ่งช่องใดช่องหนึ่งใช้นะคะ ส่วนถ้าเป็นถังฉีดพ่น1ซองใช้กับน้ำ 15-20 ลิตรผสมไปเลยค่ะ ผลลัพธ์ก็คือแบบนี้เลยนะเราถ่ายเห็นเฉพาะหญ้าชนิดนี้ เพราะว่าตรงนี้คือเป็นหญ้าที่ตุยยากจริง ๆ เราไม่รู้ว่าเรียกว่าหญ้าอะไรนะ แต่เป็นหญ้าที่ตุยยากมาก เราเลยใช้เป็นสูตรเข้มข้นไปเลย1ซองใช้กับ3ฝักบัวนะบริเวณนี้แล้วตอนรดที่สำคัญเลยนะคะ ห้ามรดผ่านๆฉีดพ่นหรือรดให้เปียกให้ชุ่มไปเลยนี่คือผลลัพธ์ประมาณ 14-15 วันค่ะทุกคนคือเหลืองคือแห้งยืนกอไปแล้ว